สวัสดีครับ พบกับเพจโกงข้อสอบนิติรามนะครับ เรายังอยู่ในส่วนของกฎหมายอาญาหนึ่งนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องการพยายามกระทำความผิดนะครับ ซึ่งข้อสอบเนี่ยจะถามตรงๆเลยให้บรรยายแล้วก็ยกตัวอย่างนะครับ หรือไปแฝงอยู่ตามโจทย์ตุ๊กตาต่างๆนะครับ การกระทำความผิดเป็นอย่างไรเรามาดูหลักกฎหมายแล้วมาดูตัวอย่างกันนะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ มาตรา แปดสิบ ผู้ใดลงมือกระทำความผิดนะครับ แต่กระทำไปได้ไม่ตลอด หรือกระทำไปตลอดแล้ว แต่ว่าผลนั้นเนี่ยไม่บรรลุนะครับ ก็ถือว่าผู้นั้นเนี่ยพยายามกระทำความผิดนะครับ ผู้ที่กระทำความผิดต้องระวังโทษ สองในสามนะครับของโทษที่กำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นนะครับ ทีนี้เราจะสังเกตเห็นว่าการกระทำความผิด การพยายามกระทำความผิดนั้นเนี่ยนะครับ มีสองแบบนะครับ ก็จะเป็นแบบที่กระทำไปได้ไม่ตลอดนะครับ กับอีกแบบหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นแบบที่กระทำไปตลอดแล้ว แต่การกระทำนั้นไม่บรรลุผล เรามาดูอันแรกกันก่อน คือการพยายามกระทำความผิดแต่กระทำไปได้ไม่ตลอด มีองค์ประกอบสองอย่างครับ หนึ่ง คือผู้กระทำเนี่ยต้องลงมือกระทำไปแล้วนะครับ คือพ้นขั้นการตระเตรียมไปแล้วนะครับ แต่กระทำไปได้ไม่ตลอด คือเมื่อผู้กระทำลงมือกระทำความผิดแล้วเนี่ยมีเหตุขัดขวางให้กระทำไปได้ไม่ตลอดนะครับ จะเป็นในกรณีที่เรียกว่าเป็นการพยายามความผิดในมุมของการกระทำไปได้ไม่ตลอด เรามาดูตัวอย่างกันครับ เช่นกเนี่ยตั้งใจจะยิงขอนะครับ จึงยึกยกปืนเนี่ยนะฮะ ทับบ่านะครับ จ้องที่ไปที่เล็งไปที่ขอนะครับ พร้อมกับขึ้นนก ขึ้นนกก็คือขึ้นไกเนี่ยนะครับ เนาะ ระหว่างที่กำลังลั่นไกนั้นเนี่ย คุณคอควายนะครับมาจับมือซะก่อน ทำให้ ไม่สามารถยิงได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการที่ กระทำไปได้ไม่ตลอด เพราะว่ามีเหตุมาขัดขวางนะ เช่นในกรณีนี้นะฮะ คุณกรเนี่ยยกปืนยิงละนะ ขึ้นนกเรียบร้อยนะฮะ กำลังจะเล็งแต่ว่าเล็งเรียบร้อย แต่คอเนี่ยกำลังจะลั่นไกคอมาขวางซะก่อนนะครับ ก็จะเป็นในกรณีที่พยายามความผิดในแง่ของการกระทำไปได้ไม่ตลอด ซึ่งมันจะมีกรณีหนึ่งคือกระทำไปตลอดแล้ว แต่ว่าการกระทำนั้นไม่บรรลุผลนะครับ ก็คือถือว่าผู้กระทำเนี่ยลงมือกระทำความผิดแล้วนะครับ แต่การกระทำนั้นซึ่งกระทำไปโดยตลอดแล้วเนี่ยไม่บรรลุผลนะครับ อาจจะมีเหตุหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เช่นนะครับกตั้งใจจะฆ่าขอนะครับ เล็งปืนไปที่ขอนะครับ ยิงไปเรียบร้อยละนะ แต่ว่าไม่ถูกขอจะอะไรก็แล้วแต่ เช่นขอหลบทันนะครับ หรือว่าโดนถักถากโดนแขน อันนี้ก็ถือว่ากเนี่ยมี การพยายามฆ่าในขอแล้ว โดยที่กระทำไปตลอดแล้ว แต่ว่าไม่บรรลุผลนะครับ เช่นคุณกอไก่นะฮะ ยิง ยิงปืนไปแล้วเห็นไหม เห็นมีกระสุนไปแล้วนะครับ แต่กระสุนเนี่ยอาจจะไม่ถูกขอหรือว่าถูกขอแต่ไม่ตายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรณีที่เป็นการพยายามความผิดในแง่ของกระทำไปตลอดแล้ว แต่ว่าไม่บรรลุผลนะครับ ทีนี้โทษของการพยายามความทำความผิดเนี่ยนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยก็อย่างประมาณอย่างที่บอกฮะจะประมาณสองในสามส่วนของโทษที่กำหนดไว้นะครับเช่นถ้าเกิดโทษที่กำหนดไว้ติดคุกสิบห้าปีนะครับก็อาจจะโดนแค่สองในสามก็คือแค่สิบปีนะครับแต่จะมีข้อยกเว้นอยู่ทั้งหมดสามกรณีด้วยกันนะครับคือหนึ่งการกระทำความผิดนั้น การพยายามความผิดนั้น ที่กฎหมายกำหนดไว้ว่าต้องรับโทษเท่ากับความผิดสำเร็จนะครับเช่นการพยายามปลงพระชนของพระมหากษัตริย์ตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดนะฮะอันนี้ต่อให้บรรลุผลไม่บรรลุผลหรือกระทำไปตลอดไม่ตลอดก็แล้วแต่เนี่ยนะครับการพยายามกระทำความผิดนั้นก็ต้องได้รับโทษเท่ากับทำความผิดสำเร็จนะครับ อันที่สองก็คือจะเป็นการกระทำความผิดที่ผู้กระทำเนี่ยไม่ต้องรับโทษนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ สองถึงสาม กรณีหลักๆนะครับหนึ่งคือผู้กระทำความผิดยับยั้งเสียเองนะครับเช่นในกรณีกจะฆ่าขอเนี่ยนะครับ แต่ว่าเล็งเรียบร้อยแล้วล่ะนะครับแต่เอ๊ะกลับใจยกปืนลงนะครับ แต่เน้นย้ำว่าในกรณีนี้เนี่ยผู้กระทำความผิดต้องยับยั้งเสียเองนะ ไม่ใช่ว่าพอยกปืนเสร็จปุ๊บเห็นตำรวจเลยเอาปืนลงเนี่ยอันนี้อันนี้ถือว่าไม่ใช่นะครับต้องเป็นโดยเจตนาภายในของผู้กระทำความผิดเองนะครับกรณีที่สองก็คือการกลับใจแก้ไขไม่ให้การกระทำนั้นบรรลุผลเช่นกต้องการจะวางยาขอนะครับปรากฏว่า ขอหยิบแก้วไปแล้วนะฮะขอหยิบแก้วไปแล้ว กำลังจะดื่มเนี่ยกมาปัดแก้วทิ้งซะก่อนอ่าอย่างนี้ก็ถือว่าทำไปแล้วแหละแต่ว่ากลับใจแก้ไขไม่ให้การกระทำนั้นบรรลุผลหรือการกระทำความผิดโดยลหุโทษตามมาตราหนึ่งร้อยห้านะครับ ส่วนในกรณีที่สามก็จะเป็นในกรณีที่รับโทษไม่เกินกึ่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นในกรณีที่ความผิดนั้นไม่สามารถบรรลุผลได้อย่างแน่แท้นะครับเช่นกต้องการจะฆ่าขอยกปืนเรียบร้อยยิงเรียบร้อยนะครับแต่ปรากฏว่าปืนนั้นมันไม่มีกระสุนนะครับเพราะนั้นก็จะเป็นความผิดที่ไม่สามารถบรรลุผลได้อย่างแน่แท้อันนี้ก็อาจจะรับโทษแค่ไม่เกินกึ่งหนึ่งนะครับก็จะมีข้อยกเว้นทั้งหมดสามกรณีรับเท่านะครับรับไม่เกินกึ่งหนึ่งนะครับกับไม่ต้องรับเลยนะครับก็จะเป็นในกรณีที่อธิบายไว้นะครับ ทีนี้เวลาโจทย์ถามก็จะถามอยู่ทั้งหมดสองแบบก็คือการพยายามการพยายามกระทำความผิดนั้นมีหลักกฎหมายอย่างไรมีโทษอย่างไรให้อธิบายก็จะเป็นเหมือนที่ผมได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ครับผมกับในกรณีของอ่ามาเป็นโจทย์ตุ๊กตาเช่นนางสาวจิตนะครับชักมีดจะแทงนางสาวพันล้านนะครับแต่นางสาวพันล้านหลบนะครับจงวินิจฉัยความผิดของนางสาวจิตนะครับก็อย่างนี้ก็แสดงว่านางสาวจิตเนี่ยจะต้องอะไรฮะ รับโทษ ไม่อ่าประมาณสองในสามนะครับเนาะก็ฝากไว้สำหรับเพจโกงข้อสอบนิติรามนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในส่วนของอาญาหนึ่งกันต่อได้เลยนะครับฝากกด like กด share กด Subscribe ทั้งใน Facebook และใน YouTube ด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ